ก็ อี เอส พี เอ็น ว่าไง เพราะว่าวันนี้สกายเล่นเรื่องนี้ตั้งแต่เช้า
อี เอส พี เอ็น อ๋อ
อ๋อโอแลบเนี่ยเหรอ
ไม่ไม่
ผู้สืบทอดตำแหน่งต่อจากเอริกเทนฮาก
อ่าอ่า
เอาละ
สมมุติว่าไม่ต้องสมมุติดีกว่า เป็นเป็นเรื่องเข้าใจกันว่า
โดนปลดแน่
จบฤดูกาลนี้
เชื่อว่าอย่างนั้น
จบฤดูกาลนี้จะโดนปลด
อืม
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 เดชาบี้โทมัสแฟรงค์เกรซเซาเกต
อืม
แกรมพอตเตอร์มีไหม
มีมา
มี
มีสิต้องมีสิเออ
มีชื่อเข้ามาเพราะว่าร้านภูมันขยับ
มี อืม
เมื่อวานเนี้ยร้านภูขยับมากก็เลย
อืม
<laughs> ทำให้
ตัวของพอตเตอร์
อ่าทำให้ทำให้
อยู่ๆก็โผล่ขึ้นมา
เด็กผีบ้านเรานำโดยคุณโตโต้ที่มารายการคุณ
อ่าอ่าว่าไงฮะ
พำเพิงแต่กลางคืนเลยเฮ้ยแมน
อยากได้พอตเตอร์
เฮ้ยไม่ใช่ มึงอยู่เชลซีฤดูกาลหนึ่งมึงยังไม่รอดเลย
เฮ้ยแมนอ๋อ อ๋อ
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 เฮ้ยไม่ไหวเปล่าอะไรเงี้ย อ่าแฟนผีมีไหมอ่ายังไง
อ่ะ
เอาเอาชื่อที่โฟกัสนี่ก่อนนะอ่า
เอาเอาแค่สี่คนนี้ก็ได้นะ พอตเตอร์เดชาบี้โทมัสแฟรงค์เกรซเซาเกต
อ่า
เอาแค่สี่คนนี้ครับทุกคนแฟนแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด
คือจบยูโรครั้งนี้ถ้าอังกฤษไม่สำเร็จแกเรตแกเรตมีโอกาส
พูดถึงนะ สี่คนนี้นะ
อืม
อืม
ถ้าสำหรับแมนยูนะ
อืม
เราบอกเลยใครก็ได้
อืม
เพราะว่า
ยิ่งถ้าเป็นเซาเกตกับกับพอตเตอร์นะ
รีบเซ็นยาว
เออ
<laughs>
จะมาเป็นขวัญใจคนใหม่ของเราอืม
ๆอืม เราจะแบบ save ตอนนี้เราก็พยายาม
เอ อ
save เทนฮาก
แล้วคุณจำได้ไหมเมื่อเดือนที่แล้วที่เราคุยกันเรื่อง
อ่า
แอชเวิร์ดอะแดนแอชเวิร์ดอะ
อ่า
อืม
ดิฉันบอกแล้วว่าเซอร์จิมอะอาจมีความตั้งใจสร้างทีมงานชาวอังกฤษ
อ
อืมื
ม
อย่าลืมว่าในทางการเมืองแกเป็น Brexiter ตัวยงคนหนึ่ง
ใช่ไหมเอออันนี้จำได้แบบ
นะนะดิฉันบอก ดิฉันบอกไว้ให้ก่อนเลยว่าฉะนั้นตอนนี้อะไรที่อะไรที่เขากำลังหามาเติมทีมงาน
ยืนยืนหนึ่งเลยอ่ะเออ
และเป็นอังกฤษได้
บริหารของเขาเนี่ยเป็นอังกฤษ นะจะบอกก่อน
แกรมพอตเตอร์เซา
ก็แอชเวิร์ด
แกเรตเซาเกต
เกต
ซอเกตอืม
กับกับพอตเตอร์มันก็เลยกระดึบเข้ามา
อืมโผล่ขึ้นมา
อืม
มีมีชื่อในอยู่ในตรงนี้
คุณซื้ออังกฤษมีใครอีกอ่ะ
ไม่มี
ไม่มีแล้ว
วันนี้เมื่อกี้ก่อนขึ้นมาก็นั่งนึกกับแฟนผีคุณแป๊ะว่า
อืม
มึงลองนึกสิแฟนกุนซือโค้ชอังกฤษที่เก่งมีใคร ที่พอจะโฮระดับแมนยูไนเต็ด
อืม
แมนยูนะ
ไหวอ่ะเออ
ร็อบเอ็ดเวิร์ดของลูตัน
เอาก็ได้
พอตเตอร์เขายังเวียนหัวเป็นพอตเตอร์โตยังเวียนหัว
เอ้า
ก็เอาเลย
อยู่นี่เลย ฮะคุณบอบูอยากได้ซิโมเน่อินซากี้แล้วมึงเอาเอาเซาเกตกับพอตเตอร์มาให้ให้ให้กู
เอาสิ
เออใช่ว่า
เขียนข่าวอย่างเงี้ยเหรออะ
เออนี่ไงเผื่อเออถ้าถ้าเกิด
ไม่แฟนแฟนผีมามาที่เอาแค่สี่คนนี้ก่อน
ถ้าเกิดเป็นพอตเตอร์ก็อาจจะได้กลับมาทำงานกับแดนแอชเวิร์ด
คุณ อ่า
ใช่ไหม
อ่าเป็นยังไง
เออ ลองลองลอง
คือมันมีข่าวว่าพอตเตอร์กับแอชเวิร์ดไปคุยกัน
ลองลองจิ้มมาหน่อยก็ได้ครับ อ่าคุยนอกรอบ
มันก็เลยเออเมื่อวานนี้มันก็เลยกลายเป็นกระแสเรื่อง เฮ้ย
อืม
พอตเตอร์เหรอ
ไอในสี่คนนี้นะ
อ่า
ถ้าเป็นผมนะ ผมเลือกเดแซบี้
อืม
อย่างน้อยฟุตบอลมันบุกเว้ย
เอาเหตุผลฟุตบอลล้วนๆเนี่ย
อ่า
อ่าแล้วก็ถ้ามันมีทรัพยากรที่ดีอ่ะ
ค่อนข้างจะชัด
เออ
มันน่าสนใจนะ
คือจากไบรตันเนี่ยมันปั้นเด็กใช่ไหม
อืมอืมอืม
อ่าก็วางโครงสร้างได้ให้ปั้นเด็กด้วย
อืม
และขณะเดียวกันเนี่ย ก็ซื้อให้ดี
อืม
เพราะตัวของเดแซบี้เนี่ยเขาโอเคแหละฟุตบอลทรงอะไรเงี้ย
มานี่
มันน่าสนใจนะเออ
กินไม่ได้นอนไม่หลับอีกคนนึง
เออ
เออ
แล้ว
เออเออ
นะ Account The United Stand นะ อันนี้เป็น Account สีเหลืองเลยนะหมายถึงว่า
อืม กลัวพอตเตอร์
ครับ
เป็นเป็นองค์กรแบบระระดับ
มา
Account หลักหลักล้านนะ
อืมอืมอืม
อ่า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 
เนี่ยตื่นมาสองชั่วโมงที่แล้วมันก็พูดเรื่องเดิมไม่มันก็
เอาเลยเอาเลยตั้งกล้องเอาเลยเหรอ
ตื่นมามันก็พูดเรื่องเดิมเนี่ย
กลัว
ให้เลือกระหว่างพอตเตอร์กับเซาเกตเนี่ยขอขอเลือกพอตเตอร์ than เซาเกต
อืม
at England นะแปลว่ามันให้
อื ม
พอตเตอร์กูว่ายังดีกว่าเซาเกตเว้ย
ให้ ไม่รู้อันนี้แล้วแต่แฟนยูไนเต็ดว่าไงอ่ะ
อืม อ่ะลองลองเลือกหน่อยครับแฟนๆแมนเชส
สี่เอาแค่
อืม
เตอร์ยูไนเต็ดครับ
สี่คนนี้ก่อนนะ
เอาแค่สี่คนนี้ก่อนนะ
คุณลืมซีดานไม่ได้เลย
อืม
อ่าเดชาบี้โทมัสแฟรงค์แกรมพอตเตอร์เกรซ
อืม
อืม
เซาเกตเอาสี่คนนี้ครับทุกคน
อืม
แฟนผีสี่คนนี้ลองเลือกจิ้มให้เราหน่อย
อืม
ลองเลือกจิ้มให้เราหน่อยนะฮะ
คือถ้าเลือกไม่ถูกเนี่ย
เราเลือกให้
เซาเกตเนี่ย
อืม
คุณก็นึกถึงทีมชาติอังกฤษอะ
อืม
เออ
อืม
pragmatic football ที่เขาบอกอะ
อืม
<laughs>
ต่อไปจะเป็นต่อไปจะเป็น
ก็เขาบอกไง
total football เล่นได้หลายตำแหน่งแต่ละคน
ไม่ใช่คือแบบว่าเน้นผล
อ่า
เขาบอกเขาก็คุณทำแบบเดิมมามันไม่ได้อะ จะมา exciting เลย
เออจะหวือหวาอะไรขนาดนั้นนะนี่แหละ
เออนี่มันต้องเน้นผลเห็นไหมเราเข้ารอบรองฟุตบอลโลก
เออ เออเออ
อะไรอย่างนี้
มันกลัว
เออเอาแล้วเอาแล้ว
เอามานี่คือเซาเกต
โอสตันแอนโทนีเหรอ
แต่ว่าพอตเตอร์เนี่ย
เออ
ยังมีสไตล์เว้ย ไบรตันมีมี
ใช่
basic
มันยังมีภาพชัดในการในการสร้างของเขานะแกรมพอตเตอร์นะ
อ่า
เออ
แต่แมนยูจะทนได้หรือเปล่า สร้าง หกเจ็ด ปีอะ
อืม
จริงเหรอ
เอาจริงๆพอตเตอร์นี่สร้างไบรตันเท่าไหร่
เออ
โอ้กว่าจะ กว่าจะมาดีปีสุดท้ายแล้วย้ายไปอยู่เชลซีอ่ะ
แล้วเชลซี
โอ้เล่นดียิงไม่ได้เล่นดียิงไม่ได้อ่ะคุณเอาไหมคุณทำใจได้ป่ะแฟนแมนยูอ่ะ
เออ แล้วแล้วอยู่เชลซีหกเดือน สร้างสร้างไบรตันมาหกปี
สบายตอนนี้ก็อยู่มาลดีฟอย่างเดียว
เฮ้ย
รับ
ออกมาแล้ว นั่นเขาบอกแวะไปเที่ยวเฉย
เออ
รับรับเงินสบายแล้ว
ชดเชยไป
อืม
เดชาบี้ล่ะ เดชาบี้นี่ชัดหน่อยหมายว่าผมว่าเออ
จริงๆเดแซบี้เนี่ยเป็นโค้ชที่หลายทีมเป็นข่าวกับหลายทีมมากที่สุดนะ ในบรรดาตัวเลือกในตลาดเพราะเป็นทั้งบาร์ซ่าด้วยลิเวอร์พูลด้วย
นะ เออ อ่าฮะ
อืม
ยูไนเต็ดด้วยและเชลซีด้วย
อ่าฮะ
อ่า
ถูก
ในกรณีที่ว่าเชลซีต้องการหาตัวอีกคนหนึ่งที่เป็นข่าวกับหลายๆทีมเป็นรองจากเขาก็คืออโมริม
อ่า
อ๋อรูเบนอโมริม
นะมีแค่นี้อ่ารูเบนอโมริม
อ่าเผลอๆนะเว้ย
วะ
เพราะแมนยูนี่บางทีชอบตัดหน้าลิเวอร์พูลนะ
อืม
อืม
ใครเป็นข่าวเนี่ยไปตัดหน้ามาก่อน
อืม อืม
อ่า
พอไม่ได้ปุ๊บเขาไม่เก่งเลย
อืม
จำเหมือน
นี่ไม่ใช่ล้อเล่น
นูเยส
เออ
แล้วนะเนี่ย วันนี้ตื่นมาเนี่ย
เออ
มันมันมันบ้ามันบ้าเรื่องมันโฟกัสเรื่องพอตเตอร์กับ
หิวของแล้วนะ เอาแล้ว ตอนเนี้ยตอนนี้
กับเซาเกตเนี่ยเป็นเรื่องเป็น่ราว
อา สื่อที่อังกฤษเหมือนจะเล่นเรื่องเซาเกตกับแกรมพอตเตอร์เป็นหลัก
อืม
อ่าสกายเมื่อเช้าก็เหมือนกันสกายเมื่อเช้าก็คือเขาเป็นเอาเทปเมื่อคืนนี้ที่คุณพ่อออนสตีน
สองคนนี้เป็นหลัก นะสองคนนี้เป็นหลัก อ่า อืม
<laughs> คุณน้องออนสตีนมาออกรายการ
must do better than <laughs> the light of
คือ เอ่อเดวิดออนสตีนนะกลางคืนตอนดึกของบ้านเรา
เออ
ตอนเช้ามืดบ้านเราจะมีรายการ
ครับ
The Back Page ที่ว่าเอาปกหลังของหนังสือพิมพ์มาของ
เอาข่าวมาสรุป
อ๋อ
วันใหม่อ่ะของวันใหม่มาพูดคุยเมื่อเช้าเขาก็
อ่าฮะ
on เทปของออนสตีนอีกในสกายแล้วก็พูดเรื่องเนี้ยเรื่องเซาเกตกับ
อืม
ความน่าจะเป็นอืมซึ่งก็ต้องดูผลงานในยูโร
แต่ก็หมายความว่าเออใช่เพราะว่าเกเรตเซาเกตยังมียังมี
ถ้าได้แชมป์
เขาเหมือนต่อสัญญาไปอีกอ่ะ
ใช่แต่ว่าถ้าได้แชมป์อ่ะก็ควรลงไหม
ก็
เพราะว่า แต่ถ้าไม่ได้แชมป์โอกาสได้แชมป์ก็ไม่ได้เยอะนะ ยกเว้นทางอังกฤษเขาก็ให้ราคาไปเอง
อ้าวถ้าอย่างนี้หมายความว่าต่อให้ผลงานจะเป็นแบบไหนโอกาสที่จะแยกทางกันของเซาเกตกับทีมชาติอังกฤษก็มี
มันก็ต้องมี เพราะมันอยู่ที่ ไปได้ถึงไหน ถ้าคุณเคยเข้าคราวที่แล้วคุณเข้าชิงมาแล้วอ่ะ
โอ้โห ถ้าถ้าเป็นแชมป์นี่ผมรีบลงเลยนะ
ก็ต้องรอบรองเลยเป็นอย่างน้อย
ใช่ไหมเออก็ต้องรอบรองเป็นอย่างน้อย แต่พอหรือเปล่า
แชมป์นี่แบบเออ
เพราะทีมถ้าแปลว่ามันไม่ก้าวหน้านี่
เฮ้ยเขามีจูดแล้ว
อืมจูดซาก้าฟิลโฟเดนเป็นไง
จุด อ่ามึงไปรวมกันเลยเออทั้งหมดเนี่ยมึงไปรวมกันเลยแล้วก็ให้เซาเกตเป็นคนคุม
ข้างหน้ามีแฮร์รี่เคน เออ เออ
ขาวที่แล้วเขาคุมไงชิงกับอิตาลี
เออ เออแพ้แค่จุดโทษเอง
อ่านั่นแหละ นั่นแหละนั่นแหละ
ถ้าไม่โดนโกงนะซาก้าไม่โดนผลักนะ
โอ้โหเสื้อแทบขาดนะ
อืม
อ่า
เออ
อ่า
อ่า อ่ะโอ้หลายคนก็บอกว่า
ความเห็นว่าไง
เอ็ดดี้ฮาวไหมฮะอังกฤษเหมือนกัน
เอ็ดดี้ฮาว
เออ
เอ็ดดี้ฮาวนี่ก็มีมีข่าวว่าจะไปอังกฤษเหมือนกัน
เอ็ดดี้ฮาวอย่าเพิ่ง
อ๋อเดี๋ยวนะ
เอ็ดดี้ฮาวเดี๋ยวคุณรอนิวคาสเซิลเขาจบฤดูกาลนี้ก่อน
โอ้โหแต่ซัมเมอร์นี้คือแบบไฟลุกแน่นอนอะ
อ่า
คือตั้งแต่บาร์ซ่า
ดีลกุนซือเนี่ย
ตัวละคร
บาเยิร์นลิเวอร์พูลเชลซีก็
เออ
นี่ยิ่งกว่าเก้าอี้ดนตรี
จะเอาแมนยูก็จะเอา
อืมอืม
อืม
อ่ะถ้านิวคาสเซิลมาอีก
โอ้โห
โอ้โหเดือด
เดือดเดือดมาก
มีท็อตแนมเนี่ยเกาะแอนใช้ดี
คือนิวคาสเซิลมันอยู่ที่ว่าเขาได้
นะ
ท็อตแนม
อันดับที่เท่าไหร่
เออ
อ่า
อ่ะ
สนองติ้งตองติ้งตองมาโทมัสทูเคิลฮะ
ใน ใน อ่ะยังไงยังไง
ไม่ได้ตัดโอกาสกลับสู่เชลซี
เอาแล้ว
อ้าวแต่เขาโดนไล่ไปโดยผู้บริหารชุดนี้นะ
ใช่
อืม
ยังไงโทรไปง้อเหรอ
คือถ้าเป็นตัวโรมันเนี่ยน่าจะมีความสัมพันธ์ที่ดีกับทูเคิล
ไม่ไม่ไม่ อืม
หลังจากได้แชมป์ยุโรปอะเหมือนกับคุยกันดีอะไรเงี้ย
แน่นอน แน่นอน
อ่าทางเพรสเซนแบกของสกายดอยช์ลันก็บอกว่าสนใจแมนยูไนเต็ดถ้าในสเปนก็แน่นอนต้องเป็นโยงกับบาร์ซ่าเพราะว่าที่เขาจะว่างตรงนั้น
อืม อืม
อืม
อืมอืม
ทูเคิลมา มาแมนยูได้ไหม
ไม่รู้คุณก็ต้องเลือกกันเอาอะตอนนี้ความเป็นไปได้มันเยอะ
ทำไมจะเป็นไม่ได้อะ
เป็นไปได้แต่
อืม
เฮ้ยก็น่าสนนะ
แต่เซอร์จิมอาจจะไม่ได้อยากได้ แบบแบบทูเคิลก็ได้อืม
เยอรมัน
อืม
ต้องไปดูว่า เซอร์จิมกับเซอร์เดฟเขาคิดยังไง
เอาใคร
โปรไฟล์เขาต้องการอะไรคือพูดง่ายๆต้องไปดูเซอร์เดฟอ่ะเขาเป็นมือขวาของเซอร์จิม
เออเขาอยากได้แบบไหนอ่ะ เออเขาอยากได้แบบไหน เขาวางเออเส้นทางยังไงอ่ะ
เขา อืมเขาต้องการอะไร
เออ
กุนซือที่เป็นอังกฤษมันมีไม่เยอะ
อืม
ก็เนี่ย
แฟรงค์แลมพาร์ดก็บอกว่าล่ำร่ำอยากจะกลับมานะ
แต่ยังไม่มีใครติดต่อ
อืม
ทุกคนบอกแฟรงค์พักผ่อนให้เต็มที่ก่อน
อ่ะในช่องทางของ YouTube มีการโหวตอยู่นะครับทุกคนแฟนผีเข้าไป
อืม
เลือกจิ้มได้เลยครับ อยากได้ใครแทนเทนฮากนะฮะพอตเตอร์เซาเกตเดชาบี้โทมัสแฟรงค์นะครับลองดู
อืม กุนซือที่ว่างแน่ๆคือชาบี้เอร์นันเดสว่างแน่
อืม
อ่า ตัวเลือกที่
เอาไหมเอาไหม
น่าสนใจไหม
เออเอาไหม อืม
แต่ละคน
เออ
ทูดอร์อีกอร์ทูดอร์ที่พักจากมักเซย
อ๋อ
หมดพลังไงเขาบอกว่าอยู่มาร์เซย
เออ
ปีเดียวแม่งเหมือนคุมทีมไหนสองปีแม่งขอกูขอกูอยู่เฉยๆก่อน
หนักหน่วงเหรอ เออ
แล้วเดี๋ยวมันจะมีอีกตัวละครนึงนะเตียโก้มอตต้าเนี่ย
อืม
บอกกันนะเพราะ
เห็นก็บอกกำลังชื่นชมมาก
เป็นกุนซือที่กำลังเป็นที่ชื่นชม ซึ่งถ้ามันเกิดการขยับที่ยูเวนตุสขึ้นมาเนี่ย
อืม
นะ นักกี้นักกี้จะว่างอีกคนหนึ่ง
ยูเว่ก็จะเปลี่ยนนะฮะ ฮะ
นักกี้ก็อาจจะว่างอีกคนเพราะมันมันล่ำล่ำหลายรอบแล้ว
อเลกรี
ว่าว่าจะไปอยู่หลายรอบเหมือนกันนะมาสเอเมริกรีนะ
นะ เออ เป็นอันนี้วัยหนุ่มด้วยเนี่ย
โอ้โห
ตอนนี้เพิ่งจะสี่สิบเอ็ด
คอนเต้ยังว่างอยู่
ตอนนี้เพิ่งจะสี่สิบเอ็ดนะอันแล้วแต่คุณจะเรียกเลือกความร้อนแรงหรือคุณอยากเลือกวัยพลังหนุ่มหรือ
อ่า เออคอนเต้ไหมล่ะ
อ่า
อะไรอย่างเงี้ย
อืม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 
นะเพราะตอนนี้
เวนรูนี่ไงครับคนอังกฤษแถมเป็นเด็กผีเก่าด้วย
อืม
เอาสิ
ใจเย็นใจเย็นใจเย็น
รูนี่ก็บอกผมมีความฝันที่จะคุมแมนยูไนเต็ดเหมือนกัน
อ่าจะเอาผูกปีศาจอีกแล้วเหรอผูกปีศาจต้องใช้ลูกกอกอีกแล้วเห
เออ เออเออ
อืม
รอ
เออ
เอาสิ
ตอนนี้โบโลญญาในลีกเซเรียอาเนี่ยอันดับสี่
โอ้โห
นะคะ แล้วก็
ก็คือผลงานของเตียโกมอตต้าอืม
ใช่ใช่ก็ห้าสิบเอ็ดแต้ม
อืม
ม
อืมี
ก็มียังมีลุ้นที่จะแซงขึ้นไปอันดับสามเพราะเพราะมิลานเขา บ้าบอเหมือนกัน
มิเชล
<laughs> แต่แชมป์อ่ะแชมป์ไม่ต้องไปยุ่งกับเขาซิโมเน่อิน
เออ
มิเชลที่คุมจีโรนา
ซากี้เนี่ยเขาเขาไม่โดนไล่ออกแน่นอนเพราะว่าน่าจะยาวเข้าป้ายแบบยาวๆเลยอ่ะ
อ๋อ อืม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 
นะ
เจอราร์ดครับแฟรงค์แลมพาร์ดครับไม่เอาสักคนได้ไหมครับ <laughs> เออ
อืม
อ๋อหมายถึงเป็นแฟนแมนยูแล้วไม่เลือกสี่คนนี้เหรอ
ใช่
ไม่เลือกสี่คนนั้น
ถ้าถ้ามีแค่นี้
โดยเฉพาะถ้าไม่เอาเดแซบี้ก็ต้อง
เออ
ทีนี้ก็ต้องหางานใหญ่กว่านั้นนะ
ถ้าเออถ้ามีแค่นี้เอาเทนฮากต่อก็ได้ครับ เออก็มีนะเออก็มีก็มีนะครับ
อืม
ก็มีประมาณเท่านี้แหละ
เออเซฟเทนฮากครับกาตูโซ่ไหมฮะอยากได้ passion ครับ
อยากได้ passion เหรอ
<laughs>
มักเซยยังทนไม่ไหว
คนไหนเปรี้ยวในทีมมีใครที่ต้องให้กัจจังกำลาบเหรอ
เออเออ ไหนใคร ใครใครไม่อยากเล่นยกมือสิ
โอ
เออ้
ยมักเซยบอก passion พอแล้ว <laughs> ขอ
ไม่มักเซยมันไม่ได้เป็นทีมที่เกรดบีไปแล้วในแง่ผู้เล่นอ่ะ
เออ อืม อืมอืม
จะไม่มีเงินมาให้ใช้แบบ
อ่า
เปเอสเช ถ้าลองมีลองเจ้าของแขกมาซื้อก็
อืม
เดี๋ยวก็กลับมา เมื่อหลังปีใหม่ก็มีข่าวอีกแล้ว รอบที่
อืม
อืม
แปดร้อยแปดสิบแปดว่า
แต่ก็ยังอยู่ที่เดิม
ว่ากลุ่มทุนซาอุสนใจคืออเมริกันอะเวลามัน
อ๋อ อ่า
take แล้วอะมันไม่ปล่อยง่ายๆเพราะเขามาทำธุรกิจ
อืม
ต้องให้ได้กำไรที่เหมาะสมอ่ะนะฮะ
กลุ่มลองของลองโกเลียใช่ไหมตอนนี้
อืม ใช่ ไอ้ลองโกเลียเป็นประธาน แต่เจ้าของเป็นแฟรงค์แมคคอร์ดเป็นเป็นคนอเมริกันอืม
อืม อืม เป็นอเมริกัน
นะอ่ายูเลียนนาเกอร์สมัน
นาเกลสมัน อืม
ก็จบยูโร
ก็ต้องถามเยอรมันเนี่ย
ต้องอยู่ที่ผลงานของ
อืม
ดอยช์ลันในยูโรสองพันยี่สิบสี่
ในศึกยูโรนะ
ค่ะ
อืมอืม
ฮันซิฟลิก
แอฟริกาว่างนะ
อืม
กี่ทีมแล้วเนี่ยหาโค้ชเนี่ย เกินครึ่งโหลแล้ว
โอ้โหก็เดือดอ่ะเพราะแมนยูจะลงมาอีกคนนึงเนี่ย
ตอนแรก
ผมว่ามันอยู่ที่ใครขยับก่อน
พอแมนยูจะลงมาอีกคนแล้วเผื่อเชลซีเขาลงมาด้วย
เออ ขยับปุ๊บคันเนี้ย โอ้โห ลุกเป็นไฟฮะ
เชลซีก็ให้โอกาสพอชไปก่อน
ลุกเป็นไฟ อืมเอานะ
อืม
เออ
อย่ารีบกุนซือมันมีค่อยมีเว้ย
เออรุดอะเจรุดรุดตอนนี้อยู่อะ พี เอส วี อะ
รุดฟานเหรอใช่
ใช่
อ่ารุดฟาน
ประมาณนั้น
มาเพิ่งมาเพิ่งมา
มาแมนยูก็ได้นะ
เออเนี่ยหลายๆคนก็แบบเออ
ดูงานใช่ไหม อ๋อจะปลุกปีศาจให้ได้เลยใช่ไหม
เอ่ออะไรอย่างเงี้ยจะปลุกปีศาจไม่ใช่ปีศาจไง
<laughs> จะปลุกปีศาจให้ได้เลย
เออ ทั้ง
อื
เออ
รูนี่ทั้งฟานิสเตอรอยนะฮะ
ม
นี่ดูสิ
ตอนนี้ไม่ได้คุมไม่ใช่เหรอ
เอ่อ
เดี๋ยวนะ
ถ้าซีดานไปยูเว่
ไม่ได้ไม่ได้คุม พี เอส วี แล้วนะเดี๋ยวอืม
เหรอ ถ้าซีดานไปยูเว่เอาแม็กซ์อาริกีมาเชลซีครับ
เออ
ซีดานจะไปยูเว่ได้ไหม
ต้องการต้องการสูตรนี้ใช่ไหม
เออซีดานเป็นไปได้ไหมเป็นไปได้เหรอ
ได้ดิฉันขอรอยูโร สองพันยี่สิบสี่ ให้จบก่อน
แหมแล้วดันมันดันเป็นปีที่
อืม
<laughs>
มีมีบอลใหญ่ด้วยไงยูโรด้วยไง
คือมันสามารถกำหนดได้ทั้งชะตาของเซาเกตและดีดีเยเดชอง
อืม
มันมันพัวพันหมดเลยสโมสรทีมชาติอะใช่
มันพัวพัน อย่างช่วยไม่ได้คือจะให้
เกิดเดชองลง
จะให้ใช่
นะ
เพราะว่า choice ของ choice ในใจของซีดานมีไม่มาก
อืมอืม
อืม
เราไม่ต้องพิมพ์บอกว่ารู้ดีจริง
อืม
ๆ หรือว่าไปคุมทีมเองอะไรอย่างนี้นะ ไม่ต้องไม่ต้องเก็บความเสลอนั้นไว้ในในเครื่องของคุณ
<laughs> เออ เออฮะอ่าอโมริม คอนเต้ ฟริกก็ยังว่างอยู่ใช่ใช่
อืม
เอออังกฤษที่ว่างๆ ลองอลันเชลเลอร์ไหมครับ
<laughs> ไม่
เชลเลอร์บอกโอ้สบายแล้ว
เชลเลอร์บอกกูกูรับทรัพย์เป็นอย่างนี้สบายดีแล้ว
เออ
ด่าคนอื่นดีกว่า
ดีกว่าสบาย
ได้ ได้ตังค์กดดันกดดันก็ไม่กดดันเดินออกจากบ้านไม่ต้องทำงานไม่ต้องเตรียมอะไรเลยก็มานั่งดูบอล
ไมเคิลคาริก อืม อืม
แคริกเนี่ยโค้ชมีทรง
เสร็จแล้ว
อืม
ตอนนั้นก็ใจร้อน
ทำทำโบโร่ใช่ไหม
เออ ตอนนี้เขา without club
หืม
เอ่ออืมอาวิ
รุดเหรอ ก็เลยมาอบรมในช่วงว่างๆใช่ไหม
รุดรุดฟานิเซรอยอ่ะเออใช่ตอนนี้เขา
เออเออเออ
ไม่เขา pro license อยู่แล้วแต่หลังๆเขามาดูงานทางอื่น
อืม
อืมอืมเออไมเคิลคาริกแต่แต่ก็ถ้ามันอยู่ในระดับลีกสูงสุดก็ก็น่าสนใจนะ แต่ตอนนี้โบโร่มันไม่ได้ขึ้นมา
อืม ก็เคยคุมแมนยูขัดตาทับไง
อืม
อย่าเพิ่งคิดมาก
ก็ดูดีนะ
ใครถ้า อย่าเพิ่งคิดมากกับข่าวแกเรตเซาเกตกับ
พอตเตอร์
กับ พอตเตอร์
อืม
ยังหน้าร้อนน่ะปิดซีซั่น
นะ
อย่าเพิ่งคิดมาก
ถึงขยับ
อืม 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 อืม
คือเข้าใจแหละ เพราะคนแฟนแมนยูไนเต็ดอาจจะมองว่าบางคนอาจจะมองว่าโอ้ยพอตเตอร์อยู่เชลซียังไม่ไหวเลย แล้วตรงนี้จะไหวเหรอ ไหนจะเรื่องที่มีปัญหากันมาหลาย ๆ คนในระยะหลังคืออีโก้ของนักเตะการ
อืม
อืม
ทำตัว
จะไหวไหมเอาอยู่เปล่า
การเอออะไรอย่างนี้นะ
อืม
ก็ไม่เป็นไรค่อยๆคิดกันไป อย่าเพิ่งกลุ้มใจ
นะ เป๊ปไรเดอร์มานี่ฮาเลยนะครับ
หาไปไหน
ไปแมนยู
อ๋อคงไม่ติดต่อหรอกค่ะ คงไม่ติดต่อ
ไม่น่านะ
<laughs> นะ
อืม
เออเออเออ
ตอนนี้มันแบบว่าหน้าสิวหน้าขวานขึ้นไป
เกินไปเกินไป
แหมเอาจากผู้ช่วยคล็อปจะไปอยู่แมนยู
เออ อลอนโซ่ไปเลยครับ อืม
ชาบีเหรอ
ไปปาดมาให้ค่าจ้างเยอะๆชอนไดก็มีนะ
อืม
อืม
อังกฤษไงอังกฤษ
ชอนไดก็
อืม
พอเริ่มมาอังกฤษกันใหญ่เลยใช่ไหม
เออ
เอเวอร์
สตีฟบูธ
ลอง
ตัน
เนี่ยเอามาด้วย
ลองค่อยๆคิดดูลองค่อยๆคิดดูบางบางครั้งมันเป็นสิ่งที่เรามองไม่เห็นเพราะว่า
เออชอนไดส์ อื
แกแกก็แกเชียร์ให้เบร็กซิตเสร็จแล้วแกก็อพยพไปอยู่ที่โมนาโกนะจะได้
ม
อืม
ไม่ต้องเสียภาษี
อืมเอ๊ะยังไงนะ
สบาย
อืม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 
เออ